เคยลองคิดกันเล่นๆไหมว่าคำตอบของคำถามที่มันดูยากๆ ลึกๆ ในชีวิตเนี่ย บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในอะไรที่เรียบง่ายแบบสุดๆ เลยนะ อย่างเช่น หัวใจของเด็ก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ลองนึกภาพตามนะ ภาพของเด็กคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเล่นแบบสบายใจสุดๆ อยู่ในงานแต่งงาน คือท่าทีที่มันดูธรรมดามากๆ นี่แหละ ที่อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะนำไปสู่สันติสุขที่หลายๆ คนกำลังตามหากันอยู่ คือในงานแต่งงานงานเดียวกันเนี่ยนะ มันเหมือนมีโลกสองใบซ้อนกันอยู่เลย โลกใบหนึ่งคือโลกของผู้ใหญ่ที่แบบเต็มไปด้วยความคาดหวัง กฎเกณฑ์ แล้วก็ความกังวลว่า เอ๊ะ คนอื่นจะมองเรายังไงนะ แต่อีกโลกหนึ่งโลกของเด็กกลับเรียบง่ายกว่านั้นเยอะเลย พวกเขาสนใจแค่ความสุขที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นเอง โอ้โห ลองดูความแตกต่างสิ ชัดเจนมากเลยนะ ด้านหนึ่งเนี่ยคือหัวใจที่แบบพยายามทุกอย่างด้วยตัวเอง แบกทุกอย่างไว้หมดเลย ทั้งความรู้ทั้งเกียรติยศศักดิ์ศรี ดูแล้วหนักน่าดูเลยใช่ไหมล่ะ แต่อีกด้านหนึ่งสิ คือการปล่อยวางทุกอย่างเลย แล้วก็แค่ยื่นมือไปจับมือที่ใหญ่กว่าเอาไว้ ง่ายๆ แค่นั้นเลย นี่แหละภาพของหัวใจสองแบบที่ต่างกันคนละขั้วเลย คือเด็กๆ เขาไม่เคยมานั่งตั้งคำถามนะว่าตัวเองคู่ควรที่จะมีความสุขในงานเลี้ยงหรือเปล่า เปล่าเลย พวกเขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว พอต้องการอะไรก็แค่หันไปหาพ่อแม่ เพราะนั่นคือศูนย์กลางของความมั่นคงทั้งหมดในโลกของเขา และนี่แหละครับคือกุญแจดอกแรกสู่สันติสุขที่ว่า ความถ่อมใจ ซึ่งมันไม่ใช่การมองว่าตัวเองต่ำต้อยนะ แต่คือการเลิกแบกภาระที่ต้องคอยพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันคือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องคู่ควรเพื่อที่จะเป็นที่รัก เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะ เราลองย้อนไปดูตัวอย่างในประวัติศาสตร์กันหน่อย กลุ่มที่เรียกว่าฟาริสีที่เป็นผู้นำศาสนาในสมัยก่อนเนี่ย คือภาพสะท้อนของหัวใจแบบผู้ใหญ่ได้แบบเป๊ะๆเลย พวกเขายึดมั่นในกฎเกณฑ์ ในความรู้ของตัวเองแบบสุดโต่งจนมันกลายเป็นความหยิ่งทะนงไป ในพระคัมภีร์วิจารณ์คนกลุ่มนี้ไว้ได้แบบเฉียบคมมากเลย เปรียบเทียบเหมือนกับการขัดถ้วยชามแค่ข้างนอก ให้มันดูเงาวับ แต่ข้างในกลับสกปรกนี่แหละคือปัญหาของการให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มากกว่าความจริงแท้ที่อยู่ข้างในจิตใจ แต่ความถ่อมใจแบบเด็กเนี่ยตรงกันข้ามเลย มันไม่ใช่เรื่องตำแหน่งหรืออำนาจอะไรทั้งนั้น แต่เป็นการค้นพบความสุขและความปลอดภัยในการเป็นแค่ลูกคนหนึ่ง ที่รู้ว่ามีคนคอยดูแลอยู่เสมอ และนี่คือความจริงที่มันน่าทึ่งมากเลยนะ คือพระคัมภีร์บอกว่าปลายทางของความถ่อมใจมันไม่ใช่ความสูญเสียนะ แต่คือการได้รับทุกสิ่งเลย ทั้งความมั่งคั่งทั้งจิตวิญญาณ เกียรติที่แท้จริง แล้วก็ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ มันเหมือนกับการปล่อยวางสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ เพื่อที่จะรับสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ กลับมา เอาล่ะ มาถึงกุญแจดอกที่ สอง กันแล้ว นั่นก็คือความไว้วางใจ คืออันนี้มันเหมือนการเดินทางครั้งใหญ่ของหัวใจเราเลยนะ จากที่ที่เต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล ไปสู่ที่ที่มันมีความมั่นคง มีสันติสุขจริง ๆ รออยู่ ธรรมชาติของเด็กเล็ก ๆ นี่มันน่าทึ่งมากเลยนะ คือพวกเขาไม่เคยกังวลเลยว่ามื้อต่อไปจะกินอะไร หรือสถานะทางการเงินของครอบครัวจะเป็นยังไง สิ่งเดียวที่พวกเขารู้คือความเชื่อมั่นแบบหมดใจเลยว่า พ่อแม่จะดูแลทุกอย่างให้เอง ความต้องการที่ลึกซึ้งที่สุดของเด็กๆ จึงไม่ใช่สิ่งของ แต่คือความรักและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งต่างหาก สันติสุขในความหมายแบบนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่ความสงบทั่วไปนะ ในภาษาฮีบรูมีคำว่าชาโลม ซึ่งไม่ได้แปลว่าแค่ไม่มีสงคราม แต่หมายถึงสภาวะที่มันสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ไม่มีอะไรแตกหักหรือขาดหายไปเลย เป็นความรู้สึกครบบริบูรณ์ที่มาจากการได้คืนดีกับผู้สร้าง การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ เปรียบได้กับการเดินทางที่พลิกชีวิตเลยนะ จากความรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเป็นเด็กกำพร้าที่ต้องเผชิญโลกคนเดียว ไปสู่ความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยของการได้เป็นลูกที่มีพ่อคอยปกป้องดูแลอยู่ แล้วความสัมพันธ์ใหม่เนี้ยมันลึกซึ้งแล้วก็เป็นส่วนตัวมากเลย ถึงขนาดที่ทำให้เราสามารถเรียกพระเจ้าว่าอับบา หรือถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือปะป๊าได้เลย นี่ไม่ใช่คำเรียกแบบเป็นทางการที่แสดงความยำเกรงนะ แต่มันคือเสียงของเด็กที่เรียกพ่อด้วยความรักและความไว้วางใจแบบสุดหัวใจ และนี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่สถานะที่เราพยายามสร้างขึ้นมาเองนะ แต่เป็นสถานะที่เราได้รับมา คือการถูกรับเป็นบุตรโดยสมบูรณ์ ซึ่งมันทำให้จิตใจที่เคยเต็มไปด้วยความกลัว ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว จนสามารถร้องเรียกพระเจ้าว่า พ่อได้อย่างเต็มหัวใจจริง ๆ มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งดอกนี้อาจจะน่าประหลาดใจที่สุดเลยก็ได้ มันคือความจริงที่ดูย้อนแย้งมากๆ ว่าบางครั้งเนี่ยความฉลาดและสติปัญญาของเราเองนี่แหละ กลับกลายเป็นสิ่งที่บดบังความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุดเอาไว้ ความจริงที่น่าทึ่งข้อนี้มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เลยนะ บอกว่าสิ่งที่ถูกปิดบังจากคนที่มีความรู้ คนที่มั่นใจในสติปัญญาของตัวเอง กลับถูกเปิดเผยอย่างง่ายดายให้กับหัวใจที่เปิดกว้างและถ่อมตนเหมือนเด็กทารก โอ้โห นี่คือการพลิกความคาดหวังของโลกโดยสิ้นเชิงเลย คำถามที่ตามมาก็คือ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ คำตอบอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อเราเต็มไปด้วยความรู้และความคิดของตัวเองจนล้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับความจริงที่เรียบง่ายกว่า แต่ลึกซึ้งกว่า ก็เหมือนกับพวกฟาริสีนั่นแหละ ที่ความรู้ของพวกเขาเองกลับทำให้ตาบอดจนมองไม่เห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยู่ตรงหน้าไป ในภาษากรีกโบราณเนี่ยคำว่าการเปิดเผยเนี่ยคือคำว่า apocalypsis ซึ่งแปลตรงๆเลยก็คือ การดึงม่านออก เป็นภาพเดียวกับการที่ม่านในพระวิหารฉีกขาด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่า ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าถึงเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าได้โดยตรงแล้ว ไม่ใช่แค่กลุ่มคนที่ถูกเลือกอีกต่อไป พอเรามีกุญแจทั้ง สาม ดอกอยู่ในมือแล้วนะ ทั้งความถ่อมใจ ความไว้วางใจและการเปิดรับ เราก็พร้อมที่จะกลับไปที่งานเลี้ยงสมรสในตอนแรกอีกครั้ง แต่คราวนี้ในมุมมองที่ต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง และนี่คือบทสรุปที่เปลี่ยนทุกอย่าง คำเชิญสู่งานเลี้ยงนี้ไม่ได้ส่งถึงแขกที่ต้องคอยกังวลว่าตัวเองดีพอหรือเปล่า แต่การเชิญคนในครอบครัว การเข้าร่วมไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำเลยนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นใคร นั่นก็คือ เป็นลูกโดยกำเนิด และนี่คือแก่นแท้ของอาณาจักรสวรรค์ที่มันกลับตาลปัตรกับโลกโดยสิ้นเชิงเลย คือยิ่งเราทำตัวให้เล็กเหมือนเด็กที่ถ่อมตน เราก็จะยิ่งได้รับการยกชูขึ้น ในทางกลับกัน ยิ่งพยายามยกตัวเองให้สูงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งถูกทำให้ต่ำลง และบางทีสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นความจริงข้อนี้ก็ได้ อาณาจักรสวรรค์ไม่ใช่งานเลี้ยงในอนาคตที่เราต้องรอคอย แต่เป็นความจริงที่เราสัมผัสได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ประตูสู่อาณาจักรนั้นไม่ได้เปิดด้วยความสามารถหรือความดีงามอะไรเลย แต่เปิดด้วยกุญแจง่ายๆ สาม ดอก ที่อยู่ในหัวใจของเด็กทุกคน